สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ More Beauty สวยได้อีกกับแนนซี่ค่ะ รายการนี้ค่ะจะเป็นรายการที่พาทุกคนสวยแบบชนิดที่ว่าไม่มีที่ติ ไม่ว่าจะเป็นด้วยแอป ด้วยเมคอัพ หรือว่าด้วยสมองของคุณเองค่ะสำหรับช่วงแรกนี้นะคะแนนเองก็จะขอนำเสนอวิธีการสวยแบบโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมกับเจ้านี่ค่ะ โทรศัพท์มือถือของคุณเองที่สามารถเล่นคาเมราสามหกศูนย์ได้นั่นเองค่ะ และฟิลเตอร์ที่แนนขอนำเสนอวันนี้ค่ะ เป็นฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Deep หรือสำหรับคนที่เป็นมือถือรุ่นเก่าๆนะคะ ก็จะเรียกว่าขาวสังเคราะห์นั่นเองค่ะ เหตุผลที่ต้องใช้ฟิลเตอร์นี้นะคะ เพราะเนื่องจากสาวๆหลายคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของผิวฉันหมอง ผิวฉันดำ จะทำยังไงถึงขาวแต่ไม่มีตังค์ฉีดกลูต้า ไม่มีตังค์กินคอลลาเจน ก็แนะนำเลยค่ะว่าขอให้ใช้ฟิลเตอร์นี้เลย สำหรับวิธีการถ่ายนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เพียงคุณมีมือถือหนึ่งเครื่อง มีคาเมราสามหกศูนย์ แล้วก็ เข้าไปที่โปรแกรมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งมุม อ่า ดูประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนไหนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของดั้งไม่มี หน้าบวม ก็แนะนำให้ยกกล้องสูงนิดนึง อ่าฮะ ยกกล้องสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มีดั้งเนี่ยก็เอียงหน้าข้างๆนะคะ โชว์ดั้งเท่าที่มีนะคะ แนะนำว่าเท่าที่มี บางทีก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ว่าดั้งเราไม่มีนะคะ หรือถ้าอยากหน้าเรียวเนี่ยกดหน้าลงมานิดนึง โอเคค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเข้าฟิลเตอร์ที่บอกแล้วเราก็เตรียมพร้อมยิ้มสวย หนึ่ง สอง สาม
Hello? Damn. Pick up the phone, yeah? Hello? 아, 머리 아파. Baby, baby, どこで何をしてるのつながる phone call あなたのポケットで震える My love. Are you busy now? 留守電メッセージもちもちしてダメ用事なんてないの。声が聞きたくてかけてみただけ。忙しぶって信じさせてキスって口が塞がれてないならね誰といたって電話に出て I gotta call you right now. Hello hello もしもし ciao ciao busy busy every time 愛が beep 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 Hello hello もしもし ciao ciao baby baby everywhere 愛が beep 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 世界の恋人たちのレーダー今届けて電波は恋のナビゲーター。あなたの名前を愛してるに rewrite 登録して smile 電話が鳴ればほら画面の中じゃ告白タイム。話すほどでもない話をさせて素敵な something 優しく打つの相づちいつも Ring ring call me out 信じさせて私の前でできないことは私がいない時もやめて不安で泣いちゃうから Hello hello もしもし ciao ciao busy busy Every time 愛が beep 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 Hello hello もしもし ciao ciao baby baby everywhere 愛が beep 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 世界の恋人たちのレーダー今届けて電波は恋のナビゲーター。やきもちやきもち探り探りで不器用な heart なのにいつでもあなたはスルリスルリとかわしてしまう How are you?
It's you, baby.
You
You know that.
How are you?
You gotta pick up the phone.
もしもし ciao ciao busy busy Every time 愛が beep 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 Hello hello もしもし ciao ciao baby baby everywhere 愛が beep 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 世界の恋人たちのレーダー今届けて電波は恋のナビゲーター。
การเป็นคนสวยคือการที่เราเป็นตัวของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่นหรอก แค่ตัวเราเองยอมรับตัวเราเองได้ก็พอแล้ว โอปอปนิสราพิมพ์ปลุ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรายการ More Beauty สวยได้อีก วันนี้เนี่ยเราก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของทำยังไงให้เราดูขาวใสแบบธรรมชาติด้วยแอป Camera สามหกศูนย์ ไปแล้ว แล้วก็วิธีการแต่งหน้าที่ใสสำหรับไปเรียนได้ทุกๆวัน และวิธีการคิดที่สวยได้โดยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งภายนอกเพียงอย่างเดียวค่ะ แค่สามอย่างนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ผู้หญิงทุกๆคนบนโลกใบนี้เนี่ยสวยได้ในแบบฉบับของตัวเองแล้ว และยังไงพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย
สร้างสรรค์ผลงานโดยนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต